สบายดีพี่น้องสบายดีสุดคนสุขคนคุกพ่อกับ่องเคยลายคือเก่าพี่น้องที่เด็กที่เด็เด็ดนโมงและน้องปาไหลเลยบปั๊บมาเฮากับซองโมงมาเลยมาหยุดมองกินเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาเห็ดไปใกล้สีแล้วแล้วแต่ว่าใกล้ชื่อแต่ยังบ่แล้วตอนนี้เฮาก็มาเผามาเผาย่างสบายพี่น้อง ไอ้ใครเป็นอะไรหันมาผีกนเปี่ยนอะไรเครื่องก็มาโอ้ยบังเอิพี่น้องบอกใครนอนลืมตื่นมมเขาเขาเห็ดแต่เทียงคืนเพื่นบาดองเพิ่นเขาก็ลืมตื่นบอกว่าบังตีห้าตีห่าจังเคองก็มาโพด อลนี้แลวแล้วได้อันพรเวานี่ยงว่าแล้วว่ลุงกันเลยขั้นลูกกับผนไอ้เจ้าราบเฮ็รกับผเป็นคือช่วงิบ่ได้ลูกก็ตามคนมีเต่ยะพี่น้องกันพี่น้องเนอน งนี้ก็จเป็นเห็ดกินหอกกับเห็ดใบตึง,ตงตเต็นบันทะเลพี่น้องกยังเต็มอยู่ในกยุหลายคนสนะงซอยกันตอย,ยมากกม่ามงมันเจียงเั่พตัน,น,ม,นตม,มันสิขาขอเมื่อวัยมงเขาเลียวเลยมั่งจ้ะรงตูนะร้องขึ้นใหญ่แล้ว,วก็งเงินเล็ก ใส่ก so mm ันเห็ดคนละมือกันเนาะ

ให้น้องมอดเป็นตะก้องให้พี่น้องบาเอาไปแต่บดีป้ตลูกนพัฒนาใหม่เด้อยสปริงซีนลาดปูนไปเลยอันนี้เขาเอิ้นสติ้งตับเหมือนซีซีนนลุงคงไปเลยนี่ยยุ้ยยุแก้ก็ได้เนี่ใน่ซาจอยซาจอยมึงตีพิมพ์ขายอย่างน้องเนาะน้ำหูจะทำโบเล่ ้นอีกนองอตไปตกงกอนี่าวลายน่้มันไปอจอยพี่กนี่เล้สจอยเบอไ่หคอยานเกิดปลาจอเนา่ยนอในี้อันนั้นตัดถิ่นน้ำได้หนิเออไ้หนิทางทางนี่อตัดนี่างนี่ขอจงเดบคอยนะโอ้ยข้าคืบขอจงไว้จงนี ขางนี่บ่จ้งขางนี่ใบนมจะมันปักเขาใบนมจะใบยังเล็กไปว่าไปห้ามไก่ละแทงเต้นให้ตาตาทิ้มเสียเหลี่ยมเลยสาจอยไปตีใกล้ไปห้าตีไก่อยนาวชอบดีแล้วก็ไปแล้วเอาเรียงข้างบันนั่งใกล้อะไร แม่ไปเลยเห็นไก่แม่ได้มีได้ตีหลายสิงเด็ดเด็ดเอ็ดเดอดเด็เด็ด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 เด็เด็ดนเด็ดเด็ดเด็เอ็ดบด็ดเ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 ด็ดด็เด็ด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 เด็เด็ดเด็ดเด็เด็เด็ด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 เเ็เาแ มอยู่บัมาตกเราวาววาว้าวนี่ว้าวเดีอก็ได้นะวาวลาวไซรนเน้หนีบเนวขี่ไประวบุบีนี่เนี่ยลายมือเลยดีหลายคนว้าวตายสุดเลยปะดิ่ไผ่อยู่นะเพื่อนยังเลยเด้อมาสบายดีพี่น้องตายอ่าไดีวาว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 สุกคนสุกนไปทงเบื้องหอก็ไปเห็นดย ไปเลยเลยไม่มาท่าขึ้นปุ่งไปแล้วมายุงไงตัวหน้ามันจิ้มสิจิ๋วละเก

ไขีมเป็นนาวเป็นนาวเป็นพิงไผ่นะเข้าบริลับสุเวนได้ตก e> ีบานะองงขวัฮะซองซองเ้าละโค้หนาซอเลนาะติดด้วยเบิองด้วยหนาซอกนะพ้ดเจ้าขอกซองนี่มเถอะเรก็พิงไผ่นาวพีมน้องเอ้ยนาวพิงไผ่นิีแจงเห็นกน้าวไห่เนี่ยนาวปิงสีนพ่ มันนาวมันเย็นดีหน่อยเลยกมเย็นเย็นีๆน้ำหมอกตกน่างไปตสิครับไปบึง có ừ, nhâm không nha ừ. không chắc chắc không có sao à <laughs> <Sorry. cười> มือกล้องไหมวะซอยเลือ่อนนอก้าคือบันเลงแล้วปี่าสบายดีพี่น้องสบายดี

nữa nó đi hơi trong tô này cho <laughs> con <laughs> ໂຊກຄົນເ